Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ Daring to Imagine กล้าที่จะใฝ่ฝัน วันที่ สาม เข้าใจความเชื่อผ่านจินตนาการ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้า เราจึงต้องใช้จินตนาการในการฝึกฝนความเชื่อของเรา พระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด เป็นบทที่ยอดเยี่ยมที่พูดถึงบุคคลแห่งความเชื่อ ที่หลายๆคนมองว่าเป็นฮีโร่ ในฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด แสดงให้เราเห็นถึงหอเกียรติยศ หรือ Hall of Fame แห่งความเชื่อ มีรายชื่อบุคคลมากมายที่นับว่าเป็นฮีโร่แห่งความเชื่อในพระคัมภีร์ ทั้งอับราฮัม โมเสส โยเซฟ ราหับ และกิเดโอน ผู้คนที่ก้าวออกไปด้วยความเชื่อในการติดตามนิมิตที่พระเจ้าทรงมอบให้กับพวกเขาด้วยความมั่นใจ ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด เริ่มต้นในข้อหนึ่ง ด้วยการนิยามความเชื่อว่า หมายถึง ความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ความเชื่อเป็นวิธีในการมองเห็น พระเจ้าทรงบอกว่า ไม่ว่าอะไรที่เราหวังไว้ ไม่ว่าอะไรที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อเราเชื่อ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง นี่คือความเชื่อ คือความมั่นใจในสิ่งที่แม้วันนี้เรายังมองไม่เห็น พระเจ้าทรงประทานหนทางในการมองเห็นให้เราสองทาง ทางแรก คือการมองผ่านดวงตากายภาพของเรา และทางที่สอง คือการมองผ่านจินตนาการในความคิดของเรา ให้เราสามารถเห็นภาพของสิ่งต่างๆในความคิด ให้เราได้ฝันถึง และทำให้ภาพของสิ่งเหล่านั้นเด่นชัดขึ้น แม้ในยามที่เราไม่สามารถมองเห็นบางสิ่งได้ในทางกายภาพ แต่เราสามารถที่จะจินตนาการถึงสิ่งนั้นในความคิดของเราได้ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปด เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวว่าเราจำเป็นต้องจดจ่อกับสิ่งที่ยั่งยืน คือสิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถเห็นด้วยดวงตา และเพื่อที่จะเห็นสิ่งนั้น เราจำเป็นต้องจินตนาการถึงสิ่งนั้น จินตนาการจึงสร้างชีวิตเรา และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนโฟกัสในเรื่องใดบ้าง เพื่อให้สามารถจับจ้องในสิ่งที่เป็นนิรันดร์อย่างที่พระคัมภีร์บอกได้ นิมิตแห่งความเป็นนิรันดร์ ที่เราอยากจะมีอย่างชัดเจนในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยเราให้ฝึกฝนความเชื่อ ด้วยการใช้จินตนาการ เราอยากให้ความคิดของเรา สะท้อนถึงความมั่นใจที่มีว่า อะไรก็ตามที่เราคาดหวัง มันกำลังจะเกิดขึ้น เราจะไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่มองเห็น แต่จะเอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น ขอทรงช่วยเราในความเชื่อ เราขอเลือกที่จะหวังใจในพระสัญญาของพระองค์ ที่ทรงมีต่อเรา อธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน